สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับแอดเสียงแจ่นคนนี้ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสบายดี งั้นเรามาเข้าข่าวกันเลย เริ่มที่วันนี้แล้วนะคะเพื่อนๆที่ Baby Monster จะขึ้น stage แสดงโชว์เพลง Like That ที่ช่อง Mnet M Countdown เวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย โดยทางรายการได้ออกมาประกาศ Official Line Up แล้วว่าศิลปินของ YG ที่จะขึ้นเวทีมีทั้งน้องๆวง Baby Monster และพี่ๆวง Treasure ค่ะ จากรายชื่อ Line Up ที่ทางรายการโชว์ให้เห็นนั้น แอดแอบเห็นชื่อวง BADVILLION วง Girl Group K-pop น้องใหม่ที่มีสมาชิกทั้งหมด เจ็ด คน และเพิ่งจะเปิดตัวมาไม่นานนี้ด้วยนะคะเพราะเคยมีเพื่อนๆเม้นถามแอดว่าเห็น เอ็ม วี BADVILLION ออกมาหรือยัง แอดคิดอย่างไร แอดก็ต้องขอบอกว่าแอดได้ดูแล้วค่ะ เอ็ม วี น่าสนใจดี มีรายละเอียดที่น่าติดตาม และเพลงก็ฟังติดหูสนุกดีค่ะ แต่ในส่วน detail อื่นๆ แอดขอไม่ลงความคิดเห็น ขออนุญาตไม่พูด เพราะเดี๋ยวจะเกิดการเปรียบเทียบกันนะคะ ซึ่งมันจะไม่ตรงกับคอนเซปต์ของทางช่องของพวกเราที่จะไม่เอาใครหรือวงไหนๆมาพูดให้ดูไม่ดีหรือเสียหาย แอดช่องนี้มีหน้าที่ที่ตั้งใจอวยยศแค่วง Baby Monster ของพวกเราเพียงวงเดียว ด้วยความรักและซื่อสัตย์จงรักภักดีจริงใจที่สุดเท่านั้นค่ะ เพราะไอเรามันก็เป็นเบมอน stan อันเนาะถ้าให้พูดไปเดี๋ยวมันก็ bias ไปเป็นธรรมชาติอยู่แล้วแหละอะแต่ใดๆก็คือเด็กๆทุกคนมีความฝันจึงตั้งใจอดทนพยายามและอยากประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้เหมือนกันทุกคนนะคะ ดังนั้นชอบคนไหนวงไหนก็ไปอวยให้สุดเลยค่ะ และที่แน่ๆสิ่งที่แอดอวย Baby Monster นั้นมันคือความปังไม่เกินจริงค่ะ ใช่ไหมคะเพื่อนๆและเมื่อเช้านี้เบมอนก็ไปอัด Pre-Record Like That ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มี spoil จากแฟนๆที่เข้าร่วมอัดในรายการด้วย แฟนๆบอกว่าน้องอัดรายการสามรอบ ใส่ชุดสีขาว อัดรอบแรกน้อง AHYEON in-ear หลุด อัดรอบสอง RUKA สร้อยข้อมือหลุด น้อง RORA บอกว่าหวังว่าจะได้เห็นแท่งไฟเร็วๆนี้ ตอนแรกพี่ RUKA ก็ไม่เข้าใจ RORA เลยพูดอีกครั้ง พี่ RUKA ก็เลยอ่าอ่าอ่าแท่งไฟ แล้วก็หัวเราะค่ะ การแสดงของเด็กๆดีมาก ตกใจกับพลังที่แสดงออกมาจริงๆ เด็กๆสามารถแสดงสดในตอนเช้าด้วยเสียงนั้นได้อย่างไร มันพิเศษมากๆ AHYEON ผมสีแดง ชุดสูทสีขาว สวยและเก่งเหมือนเดบิวต์มาแล้ว ห้า ปี รามีได้เป็น Ending Fairy เกรดเกรดเกรดเย้เย้เย้ทุกคน ฉัน happy มาก น้องรามีได้เป็น Ending Fairy แล้ว ดีใจด้วยนะเจ้ารามี พวกเรารอดูกันได้เลยค่ะ และต่อไปเป็น spoil จากแฟนๆของ RORA ที่เขียนว่า
ฉันชอบที่ RORA มีหลายอย่างในตัว และรอยยิ้มของเธอก็สวยมาก เจ้าหญิง
วันนี้ RORA สวยเป็นพิเศษ เธอสวมชุดเสื้อผ้าสีขาวเปิดไหล่และมีผมหยักศอก เธอทักทายแฟนๆตลอดเวลา เธอเป็นเด็กน้อยจริงๆ เธอเต้นได้ดีมากๆ ก่อนที่จะไป ฉันพูดกับ RORA ว่ากินอะไรด้วยนะ และเธอก็พูดว่าแน่นอนฉันจะกินเยอะๆ เธอสูงและน่ารักเหมือนเด็กทารกเลย และนี่ก็เป็น spoil ที่มาจากพศเกาหลีที่เข้าไปอัด pre-record กับรายการ M Countdown เมื่อเช้านี้นะคะ ส่วนเบมอน member คนอื่นๆที่ไม่มี spoil ออกมาก็ไม่เป็นไร ให้พวกเรารอดูลุ้นๆกันในรายการเย็นนี้ได้เลยค่ะ ส่วนตารางงานต่อไปของน้องๆเบมอนนั้น วันพรุ่งนี้เบมอนจะบินไปที่สิงคโปร์เพื่อจัดงาน fan meeting แล้วนะคะ โดยทางสำนักข่าวก็เตรียมไลฟ์สดแล้วเช่นกัน เริ่มไลฟ์ประมาณตีห้าตามเวลาของประเทศไทย โอ้โห เช้าตรู่กันเลยทีเดียว เดี๋ยวคลิปหน้าแอดจะมาอัปเดตอีกทีนะคะ เพื่อนๆกดติดตามไว้นะ พวกเราจะได้กลับมาเจอกันใหม่ไงคะ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานด้วยนะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุข เจอแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะ take care รักษาสุขภาพด้วย รักรักรักไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
พิกพุย
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.